เมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์โค้ชโองดุสิตเฉลิมแสนหัวหน้าผู้ฝึกสอน BGPU และสุรชาติสารีพิมพ์กัปตันทีมครับนำทัพเดอะแรบบิททำพิธีรดน้ำดำหัวผู้บริหารทีม BG ปทุมยูไนเต็ดที่สนามลีโอสเตเดียมครับนำโดยนายประวินพิรมภักดีประธานสโมสรและโค้ชงวนครับสุรชัยจตุรพัฒรพงศ์ครับผู้อำนวยการสโมสรครับท่ามกลางบรรยากาศที่ครึกครื้นครับ
ครับก็ปีใหม่นี้นะครับปีใหม่ไทยนี้ขออวยพรนะครับให้ แฟนบอลทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดหรือกลับบ้านหรือไปที่ไหนไปเที่ยวนะครับก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องการขับรถนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคน เที่ยวให้สนุกนะครับแล้วก็กลับมา ให้กำลังใจเชียร์ BG ต่อนะครับเพราะว่าหลังจากสงกรานต์นี้ก็ จะมีแมตช์สำคัญอีกหลายแมตช์เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ มองจากภาพรวมของทีมแล้ว morale ก็ดีมากแล้วก็ เป้าหมายที่เราวางไว้ 8-9 แมตช์ เบื้องต้นก็เกินเป้านะครับแล้วเราก็พยายามที่จะ ดำเนินตรงนี้ต่อนะครับเพื่อที่จะให้มีแต้มมากที่สุดภายในเลกแรกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องการกำลังใจนะครับเสียงเชียร์จากแฟนบอล BG PU ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในปีนี้แล้วกลับไป ที่หนึ่งต่อไปปีหน้านะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับเดอะแรบบิท BG ปทุมยูไนเต็ดจะพักช่วงสงกรานต์วันที่ 13-14 เมษายน และจะกลับมาซ้อมอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 15 เมษายนนี้ครับ ส่วนนัดต่อไปจะพบกับอุบลยูไนเต็ดในศึก M150 Championship 2019 ในวันเสาร์ที่ 20 เมษายน เวลา 17:45 น.ที่สนามลีโอสเตเดียม